สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศอยู่ที่ปากซอยพหลโยธินหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นสะพานลอยนะคะ ก่อนถึงพหลโยธินหนึ่งนิดนึงค่ะ ถ้ามาจากอนุสาวรีย์ชัยนะคะ ด้านหน้าลิศเนี่ยตรงไปก็จะเป็นอนุสาวรีย์ชัยค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องห้านะคะ รถที่วิ่งมาจากตรงนี้ก็จะเป็นมาจากซอยอารีนะคะ แล้วก็จะตรงไปอนุสาวรีย์ชัยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศจะพาเพื่อนๆไปร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าหนึ่งนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ต้มยำเกี๊ยวกรอบร้านนี้อร่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีพวกเล้งแซบอะไรพวกนี้ อยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นศูนย์อาหารนะคะเพื่อนๆของ อ่า ของค่ายทหารตรงนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวลิศจะพาเพื่อนๆไปดู ในนี้เขาจะมีร้านอาหารหลายร้าน ไม่รู้ตอนนี้เหลืออยู่กี่ร้านแล้วนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศอยู่ตรงหน้าร้านแล้วนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอนัญญานะคะ หรือร้านพี่ช่วยนะคะเพื่อนๆ ก็ที่ร้านนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ หลายอย่างมากเลย ต้มเลือดหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะคะ เย็นตาโฟ มาม่า เกาเหลา มีหลายอย่างมากเลยนะเพื่อนๆร้านเนี้ย แล้วก็อร่อยด้วย พี่ช่วยสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก และที่อร่อยที่ลิชอบกินร้านนี้ก็คือต้มยำเกี๊ยวกรอบ ต้มยำเกี๊ยวกรอบเนี่ยก็จะเป็นเกี๊ยวถุงๆนะคะพี่ เนี่ยเดี๋ยวลิให้ดูนะคะเพื่อนๆ เป็นเกี๊ยวแบบเนี้ย เป็นเกี๊ยวคล้ายๆที่เขาใส่ในราดหน้านะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เป็นจะกรอบๆนะคะ แล้วก็กินกับต้มยำอร่อย ร้านพี่ก็จะมีมีเล้งแซ่บด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกต้มยำต้มเลือดหมู
มี ต้มเลือดหมู
แล้วก็จะมีเสริมด้วยข้าวหมูแดงหมูกรอบ
มีข้าวหมูแดงหมูกรอบ นี่มีหลายอย่างเพื่อนๆร้านนี้
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ร้านพี่ ร้านพี่อนัญญาเนี่ยนะคะ ก็อยู่ขายอยู่ประมาณสองสามร้านนะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้เขาเรียกอ่าศูนย์อ่าสวัสดิการ
ร้านสวัสดิการแม่บ้านคนมสองของพีเอ็ก
พลมสองนะคะ ของ พี เอ็กซ์ สวัสดิการของพลมสอง พี เอ็กซ์ นะคะ วันนี้ลิศมาสั่งต้มยำเกี๊ยวกรอบดีกว่าเอากลับบ้านนะ ปกติก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
พี่ช่วย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มี
ค่ะ
พี่ขอเบอร์โทรนิดนึงค่ะเผื่อใครอยากทานอยู่ติดถนนเลยนะคะเนี่ย
ศูนย์แปดหก
ค่ะ
สามหกแปดแปดห้าห้าเก้า
ค่ะ ขายตั้งแต่กี่โมงคะพี่
เอ่อก็ประมาณเอ่อเจ็ดโมงร้านสามโมง
เจ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะ
อ่าสามโมงเลทก็สามโมงครึ่งอะไรเงี้ย
เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสาม ก็อยู่ติดถนนเพื่อนๆเอ่อเดี๋ยวนะคะ ถ้าถ้ามาจากเส้นพหลโยธินเนี่ยเลยช่องห้ามานิดนึงนะคะให้ชะลอนะคะเลยปั๊มปตทมาก็ถึงแล้วเอารถจอดที่
หน้า พี เอ็ก ได้
เอารถจอดที่ พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ นี่ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็มีบริการล้างรถอยู่ตรงปากทางเข้านะคะสังเกตง่ายพอเลยปั๊มปตทมาแล้วชะลอรถแล้วก็เลี้ยวซ้ายจอดรถนะคะ เป็นร้านอาหารอยู่ในนี้นะคะตอนนั้นร้านพี่คิมนะคะร้านโจ๊กยังอยู่นะ อันนี้ไปใส่ถุงถุงหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะพี่สี่สิบบาท
สี่สิบ
สี่สิบบาทนะคะ
สี่สิบขึ้นไปค่ะ ธรรมดาสี่สิบ
สิ
ก็
จะเอาเท่าไหร่เพิ่มก็ได้ใช่ไหมคะสั่งใส่ชุดใส่ถุงไว้ได้นะคะเพื่อนๆ
โทรมาสั่งแล้วมารับก็ได้
โทรมาสั่งนะคะโทรมาสั่งแล้วมารับ พาไปดูข้างนอกก่อนนะเพื่อนๆ ร้านนี้นะคะเพื่อนๆก็สังเกตง่ายค่ะถ้าเรา ถ้าเรามาจากเส้นพหลโยธินนะคะมาทางสะพานควายซอยอารีก็เลยช่องห้านะคะททบห้ามาก็จะเป็นปั๊มปตทเพื่อนๆพอปั๊มปตทเนี่ยซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะของทหารนะคะ ให้เอารถเข้าไปจอดในนี้ได้นะคะหรือว่าถ้าไม่ไม่จอดรถตรงเข้าไปนะคะขับตรงไปเรื่อยๆ ก็จะอยู่ตรงสะพานลอยพอดีเลยค่ะใต้สะพานลอยนะคะเพื่อนๆ ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวน่ากินนะคะแล้วก็มีโจ๊กด้วยมีโจ๊กก็มีมีอยู่สองสามร้านที่อยู่ตอนนี้นะคะ ตรงนี้เป็นร้านขนมปังสนามเป้าค่ะเป็นร้านขนมปังเจ้าเก่ามากแล้ว เดี๋ยวไว้ริบมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ร้านนี้ร้านนานมากเลยนะคะร้านเนี้ย แล้วก็เพื่อนๆนะคะเห็นฝั่งตรงข้ามริบไหมสอทรัพย์เจริญฟาร์มนะคะเป็นร้านไข่สดนะคะ ร้านนี้ยังมีไข่นะคะมีไข่ขายแล้วก็มีข้าวนะคะเขาจะหยุดวันอาทิตย์ ริบเคยรีวิวเอาไว้นะเพื่อนๆเดี๋ยวใส่เป็นหัวลิงก์ไว้ข้างบนนะคะ ก็อยู่ตรงถ้าสังเกตง่ายนะคะถ้ามาจากอนุสาวรีย์ชัยนะคะอยู่ตรงสะพานลอย สะพานลอยนี่นะคะ สะพานลอยก่อนจะถึงพหลโยธินหนึ่งนะคะเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นร้านขายไข่นะ ยังมีไข่อยู่นะคะมีคนซื้ออยู่นะ แล้วก็เป็นมหาวงค่ะ มหาวงข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบร้านนี้ก็อร่อยนะคะร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดมหาวง ข้าวหน้าเป็ดมหาวงนะคะนี่อยู่ใต้สะพานตรงนี้นะคะ คือถ้าถ้าเราไม่ลงจากรถเนี่ยเราโทรสั่งเขาได้นะเพื่อนๆ เอาไปค่ะเพื่อนๆดิสั่งไอ้นี่ไว้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเกี๊ยวกรอบนะ ของพี่ช่วยในนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ สองสาม ร้านนะคะเพื่อนๆ โจ๊กพี่คิมก็อร่อยนะ
ไปแต่
พี่ช่วยของฤทธิ์ เกี๊ยวกรอบต้มยำเกี๊ยวกรอบ
กูก็ไปไหนนะ
หนูหนูหนูไปเดินรีวิวทางมา <laughs> ตั้งแต่ตรงปั๊มอ่ะ ตรงถ้ามาจากจากที่นี่ก็ต้องผ่านปั๊มปตทมาก่อนนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดรถได้ จอดรถตรงซูเปอร์นะ
เดินไปนู่นเลยเหรอ
จะได้หาถูกเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้มันเวลาผ่านบางทีคนไม่เคยมาเนี่ยเดินผ่านเอ่อไปผ่านไปเลยก็ผ่านไปไม่เห็นนะคะตรงเนี้ย ถ้าคนที่อยู่แถวเนี้ยเขาจะรู้นะคะ
ใส่ได้ทุกอย่างใช่ไหม
ใส่อ่าหนูไม่เอาถั่วงอก พริกไม่เอาค่ะเดี๋ยวไปใส่เองใส่พริกนิดเดียวก็ได้ น่ากินนะคะเพื่อนๆทำอร่อยค่ะร้านเนี้ย ตัวไอพี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะใช่เกี๊ยวไหมที่ลิศพูดพูดถูกไหมคะเกี๊ยวเกี๊ยวกรอบเนาะ แล้วก็มีข้าวหมูหมูแดงนะคะหมูกรอบ โทรมาสอบถามนะคะโทรมาสั่งให้ทำเป็นชุดจัดไว้เนอะให้พี่ช่วยทำเป็นชุดเอาไว้ได้นะคะ เบอร์โทรก็ที่ทิ้งเอาไว้ในคลิปนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ช่วยขอบคุณนะคะขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยก็จะเป็นต้มยำนะคะแยกไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวก็เอาเกี๊ยวกรอบไปคือเกี๊ยวกรอบเนี่ยทานไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้กินได้อีกนะอร่อยอ่ะ ลองนะคะเมนูนี้นะต้มยำเกี๊ยวกรอบของพี่ช่วยอร่อยนะคะ
นี่ถ้าถ้าคนเขาอยากกินเขาก็ให้แก๊ปมารับได้
ใช่ค่ะเขาเขาโทรสั่งได้นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบบริการแบบสตรีทฟู้ดได้แล้วจะมีหลายแอปนะคะ ไม่งั้นก็มอเตอร์ไซค์แถวบ้านก็ได้ถ้าไม่อยากออก พี่ช่วยยังขายอยู่อีกนานไหมถึงถึงสงกงสงกรานต์ไม่มีหยุดนะไม่ไปไหนเนาะ
ไปไม่ได้อะ
ไม่ได้ขายไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่เขาไม่ให้กลับบ้าน
ใช่ค่ะอย่าอย่าเพิ่งกลับเลย คนที่นี่ก็ยังได้มีอะไรกินด้วย อันนี้เป็นต้มยำบะหมี่เกี๊ยวกรอบของที่ร้านเขานะคะเพื่อนๆตัวเกี๊ยวกรอบเขาเนี่ยจะกรอบมากแล้วก็ กินกับต้มยำเนี่ยอร่อยค่ะ คล้ายๆกับคล้ายๆกับอ่าราดหน้าเนี่ยค่ะเวลาใส่ลงไปแล้วเนี่ยรีบกินนิดนึงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะเย็นหมดแล้วก็ตัวตัวเนี่ยค่ะตัว ตัวหมูตัวอะไรพี่เขานะคะลูกชิ้นเนี่ยอร่อยนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่พริกเลยเพื่อนๆแต่แต่เอามาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะเดี๋ยวเกี๊ยวมันจะเย็นซะหมดก่อน เกี๊ยวมันจะไม่กรอบอะค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะลองนะคะเพื่อนๆร้านร้านนี้นะคะตัวเกี๊ยวกรอบต้มยำเขาเนี่ยอร่อย นี่ลูกชิ้น